ปริมาณน้ำนมที่ลูกดูดเต้าไม่ได้เท่ากับปริมาณน้ำนมที่คุณแม่ปั๊มออกมา ไม่ใช่ว่าคุณแม่ปั๊มนมได้เท่านี้ออนลูกจะต้องดูดน้ำนมจากเต้าไปได้เท่านี้ออนไม่ใช่เลยค่ะ เด็กจะดูดปริมาณน้ำนมแม่จากเต้านะคะ กินจนอิ่มหรือว่าปริมาณเท่าที่เขานะคะ ต้องการที่จะกิน แล้วถ้าหากหลังคลอดนะคะ ลูกดูดเต้านมแม่ได้ดีได้เก่งนะคะ คุณแม่กระตุ้นให้ลูกเข้าเต้าบ่อยๆนะคะเนาะลูกเองจะเป็นคนกระตุ้นนะคะ ปริมาณน้ำนมนะคะเนาะให้สร้างออกมาได้มากที่สุด ส่วนเวลาที่คุณแม่ปั๊มนมนะคะ แล้วคุณแม่เห็นปริมาณน้ำนมนะคะ อยู่ที่ในขวดปั๊มนมนะคะ เท่าไหร่ไม่ได้บ่งบอกว่านมในเต้าของคุณแม่มีเท่านั้น ทั่วไปประสิทธิภาพนะคะของเครื่องปั๊มนมนะคะ จะพยายามดูดเอาน้ำนมนะคะ ในเต้าของคุณแม่ออกมาประมาณ 50-80% ไม่สามารถที่จะดูดดึงออกมาได้ 100% หรือว่าเกลี้ยงเต้าขั้นสุดแบบสับนะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ปั๊มนมนะคะ แล้วเห็นว่ามีนมหาอยู่ในขวดนมของคุณแม่นะคะ ประมาณ 2 ออนนะคะ ไม่ได้บ่งบอกว่านมในเต้านั้นนะคะ มีน้ำนมเพียงแค่ 2 ออนนะคะ เครื่องปั๊มนมนั้นอาจจะมีประสิทธิภาพนะคะ ในการดูดหรือว่าดึงเอาน้ำนมออกมาประมาณ 50% นะคะ ถ้าคุณแม่เห็นว่า 2 ออนอยู่ในขวดนมนะคะ นั่นคือเห็นว่าเครื่องปั๊มนมค่ะดูดดึงเอาน้ำนมออกมาได้ประมาณ 50% อีก 50% ที่เหลือนะคะ จะอยู่ในเต้านมของคุณแม่ หมายถึงว่าถ้าสมมติ 50% ที่เหลือนะคะ ก็คือประมาณอีก 2 ออนจะอยู่เต้านมของคุณแม่ ดังนั้นปั๊มนมออกมานะคะ เห็นว่ามีนมในขวดเท่าไหร่ไม่ได้บ่งบอกว่านมในเต้ามีเท่านั้นนะคะ หากคุณแม่ค่ะอยากจะทำให้น้ำนมในเต้าค่ะออกมาได้มากที่สุดนะคะ หรือว่าเกลี้ยงเต้ามากที่สุด แนะนำว่าภายหลังจากที่คุณแม่ปั๊มนมนะ ให้คุณแม่ค่ะมีการปั่นจี๊ดแล้วก็บีบนมด้วยมือตามต่อนะคะ น้ำนมก็จะออกมาเพิ่มแล้วก็ออกมาได้เกลี้ยงเต้ามากที่สุดนั่นเองค่ะ